เอเลียต แอนเดอร์สันของ Nottingham Forest ดีพอที่จะมาเป็นกองกลางยุคใหม่ของ Manchester United ได้ไหม หรือเอาง่ายๆคือมาแทนคาเซมิโร่ที่กำลังร่วงโรยลงไปได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาคุยในคลิปนี้กันนะครับ นี่จะเป็นซีรีส์นะที่ผมตั้งชื่อว่าตัวแทนคาเซมิโร่นะ ซึ่งมันจะออกมาประมาณ สามถึงสี่ อี พี นะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามทุกคลิปเลยที่เป็นซีรีส์นี้นะ ผมคิดว่ามันจะเข้มข้นแล้วก็สนุกมากนะครับ งั้นก็ก่อนเราจะเข้าเนื้อหานะ ก็แนะนำตัวสั้นๆนะครับ ผมโดนัทนะจากช่องแตะลอดขานะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะครับ วันนี้เนี่ยเรามาคุยเนื้อหาที่เดี๋ยวผมจะทำเป็น episode แล้วทุกคนก็รอติดตามแล้วกัน แล้วก็ใครที่เป็นเพื่อนใหม่ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เพื่อนเก่าเรารู้มือกันอยู่แล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์กันหน่อยละกัน แล้วก็สนับสนุนกันได้นะสำหรับผู้สนับสนุนใจดีทั้งหลายที่กำลังจะเดินเข้ามาใช่ไหมกำลังเวียนกำลังเขาเรียกว่าแวะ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 แล้วก็จะมาสนับสนุนที่ไม่นะอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ผมได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมจะขอบคุณมากๆเลยติดต่อผมได้ใต้ description นั่นเองนะครับ โอเค เข้าเนื้อหาเลยทุกคน เอเลียต แอนเดอร์สันนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ย เอางี้ก่อนที่เราจะไปคุยว่าเอเลียต แอนเดอร์สันเนี่ย ดีพอสำหรับการเป็นกองกลางยุคใหม่อนาคตของ Manchester United เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าซีรีส์นี้เนี่ย เราจะพูดถึงอะไรบ้าง ผมจะบอกอะไรบ้างกับทุกคนนะครับ เอาอย่างนี้อย่างแรกเลยคือ ผมจะทำให้ซีรีส์นี้หรือว่าตัวแทนของคาเซมิโร่ที่ผมจะหยิบยกขึ้นมาเนี่ย ผมอยากให้มันเป็นปัจจุบันที่สุด ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยที่ผมจะทำคลิปให้ทุกคนเนี่ยมันคือตอนนี้แมนยูยังไม่ได้เปิดตลาดมกราแล้วสิ่งที่เราเห็นเลยคือมิดฟิลด์คู่กลางระหว่างบรูโน่ เฟร์นันเดสกับคาเซมิโร่ก็เริ่มเข้าขากันได้ดี แต่ว่าสุดท้ายแล้วในอนาคต ผมว่ามิดฟิลด์ทั้งสองคนเลยไม่ว่าจะเป็นบรูโน่กับคาเซมิโร่นะ ในอนาคตอันไกลหน่อยนะ สัก สองสาม ซีซั่นเนี่ยก็จะไม่ใช่คู่นี้แล้วแหละ แต่คนที่ผมคิดว่าจะต้องหาตัวแทนเข้ามาเติมก่อนเลยนั่นก็คือตำแหน่งของคาเซมิโร่ อาจจะมาเป็นตัวที่เบียดแย่งกับคาเซมิโร่โดยตรง หรือมาเป็นอะไหล่คาเซมิโร่หรือ drop คาเซมิโร่ไปเป็นสำรอง อันนี้ก็สุดแล้วแต่ดังนั้นทุกอย่างที่ทุกคนจะได้ฟังในวันนี้ เราจะเอาข้อมูลที่มันจะเป็นปัจจุบันที่สุด แล้วเราจะดูความเหมาะสมไม่ใช่แค่เฮ้ยคนนี้ลงมาแทนคาเซมิโร่แล้ว work อย่างเดียว แต่เราจะดูความเหมาะสมว่าแล้วนักเตะคนนี้จะเข้ากับระบบของยูไนเต็ดในอนาคตอันใกล้นี้ได้หรือเปล่า อาจจะเป็นการเสริมในเดือนมกราหรือว่าเป็นการเสริมในซัมเมอร์เลยอันนี้เราก็ไม่ทราบได้ดังนั้น ถ้าเราเอาข้อมูลปัจจุบันแบบนี้ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะมองในภาพเดียวกัน ผมก็คงจะไม่ได้แบบเพ้อฝันจนเกินไป แต่เราก็เอาข้อมูลที่มันมีข่าวคราวมาจริงๆ แล้วเรามาแลกเปลี่ยนกันแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยคนนี้ใช่หรือไม่ใช่ก็ฟังผมแยกเป็น episode เพราะว่าผมจะได้ให้ทุกคนไม่ต้องมั่วกันเนาะสมมติผมหยิบคนนี้มาก็ได้ฟังแต่เรื่องคนนี้ไปเลย แล้วก็ทุกคนดูจบซีรีส์นี้เมื่อไหร่เนี่ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีในใจแล้วแหละ ว่าทุกคนเนี่ยอยากจะได้ใครมาเป็นกองกลางยุคใหม่เนาะดังนั้น อย่างแรกนะครับ เริ่มกันเลย คือมันเป็นเอเลียต แอนเดอร์สันเนี่ยผมขอเปิดก่อนนะ คนแรกที่ผมคิดว่าดูจะมีทิศมีทางกับการที่จะมาเล่นในตำแหน่งกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นก็คือเอเลียต แอนเดอร์สัน เอเลียต แอนเดอร์สันเนี่ยทุกคนอย่างนี้เอาง่ายๆนะตำแหน่งที่เขาถนัดก่อนเลยนั่นก็คือตำแหน่ง defense midfield หรือว่าเป็น midfield ตัวรับนั่นเองนะครับเขาเนี่ยอยู่ในอ่า Nottingham Forest เนี่ย Nottingham Forest ส่วนใหญ่ก็อยู่ในระบบหลังสี่เนาะเขาคือเป็นมิดฟิลด์คู่เหมือนกัน หรือไม่ก็เป็นมิดฟิลด์เกมรับตัวเดียวอะไรแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยการที่เราพูดถึงตัวแทนคาเซมิโร่เราก็กำลังจะพูดถึงมิดฟิลด์ที่เล่นเกมรับได้ดีกว่าเกมรุกถูกปะถ้าเมื่อไหร่ที่เราจะพูดถึงตัวแทนของบรูโน่มันก็ต้องเป็นมิดฟิลด์ที่เล่นเกมรุกได้ดีกว่าเกมรับ ดังนั้นเอเลียต แอนเดอร์สันเนี่ยดูตอบโจทย์อย่างแรกคือเขาคือกองกลางตัวรับนี่คือตำแหน่งหลักของเขา ปัจจุบันเอเลียต แอนเดอร์สันเนี่ยอายุ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้น แสดงว่าอยู่ในเกณฑ์ของอนาคตอยู่แล้วนะครับ ยังใช้งานได้อีกยาวๆ กองกลางของยูไนเต็ดสองคนเนี่ยสามสิบ กันแล้วทั้งนั้นดังนั้นเนี่ยเอเลียตยังอยู่ได้อีกยาวๆเลยไม่ว่าจะเป็นการเสริมทัพในมกรานี้หรือว่าซัมเมอร์ยังไงก็ยังได้ใช้อีก เจ็ดแปด ปีอะทุกคนเอาง่ายๆนะ เจ้าตัวมีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรก็ถือว่า สูงอยู่นะครับ ก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรเนาะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยค่าตัวเนี่ยที่ประเมินกันเนี่ยก็ประมาณ หกสิบ ล้านยูโร แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าเป็นแมนยูเนี่ยก็อัพราคาแน่นอนนะครับ แล้วก็เขาถนัดเท้าเท้าเท้าขวานะทุกคนนะ โอเค ทีนี้ผมจะพาทุกคนไปดู stat แบบรวดเร็วก่อนแล้วกันนะครับ คือผมจะพาให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยสไตล์การเล่นของเอเอนเดอร์สันเนี่ย เดี๋ยวผมจะยกตอนที่เขาเล่นในในพรีเมียร์ลีกซีซั่นที่แล้ว ผมว่าเราจะเห็นภาพ ง่ายเยอะมากเลยนะครับ ว่าเฮ้ยซีซั่นที่แล้วเนี่ยผลงานของเอเลียต แอนเดอร์สันเป็นยังไง เพราะว่า เราเห็นผลงานของเอเลียต แอนเดอร์สันเนี่ยที่มีข่าวหนาหูกับแมนยูจริงๆ มันคือมีมีข่าวในช่วง หลังจากเปิดซีซั่นมาแล้วเนาะทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่า ซีซั่นที่แล้วพรีเมียร์ลีก เอเลียต แอนเดอร์สันเป็นยังไงกันบ้าง เราไปดูเรื่องของเกมรับกันก่อนทุกคน ถ้าเกมรับเนี่ย ถ้าเราดูเปอร์เซ็นต์การชนะการดวลเกมรับเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์แสดงว่าดวลกันทั้งหมดแบบร้อยกว่าครั้งเนี่ยก็ครึ่งหนึ่งชนะครึ่งหนึ่งแพ้ ก็ลองพิจารณาดูนะว่าเฮ้ยคนนี้เล่นเกมรับได้ดีหรือเปล่านะครับ แล้วก็ถ้าเปอร์เซ็นต์ในการชนะลูกกลางอากาศนะด้วยความสูงของเจ้าตัวแหละก็เอาชนะได้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ยกตัวอย่างง่ายๆก็สมมุติว่ามีลูกกลางอากาศให้สกัดกั้นกัน สิบ ครั้งเนี่ยเอเลียตจะสามารถสกัดกั้นได้ หกจุดห้า ครั้งประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าดูเรื่องวินัยไม่เกมใบแดงใบเหลืองเนี่ยซีซั่นที่แล้วเนี่ยในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเอเลียตไม่โดนใบแดงเลยนะ แต่ว่ามีใบเหลืองเนี่ยสิบใบนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แอบสูงอยู่นะทุกคน แต่ก็เข้าใจได้เพราะเขาเป็นมิดฟิลด์ตัวตัดเกมเนาะมิดฟิลด์ตัวรับนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูสถิติอื่นๆนะครับ การแย่งบอลในแดนฝั่งตรงข้าม อันนี้เนี่ยคือคุณสมบัติหลักเลยนะครับ ที่รูเบน อโมริมเขาอยากได้ผู้เล่นที่ตัดบอลตั้งแต่ฝั่งตรงข้ามได้ ซึ่งเอเลียตเนี่ยก็ทำได้ก็พอสมควรนะ ยี่สิบห้า ครั้งนะครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดา ทีนี้เราไปดูเรื่องของการครอบครองบอลกันบ้าง เอเลียต แอนเดอร์สันเนี่ยเลี้ยงบอลสำเร็จ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าเกินครึ่งก็ถือว่าโอเคนะทุกคนนะ แล้วก็ การที่เอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในพื้นที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็มีการแตะบอลเหมือนกับอยู่ในบล็อกสุดท้ายเนี่ยประมาณ แปดสิบ ครั้ง ผมก็คิดว่า ก็ไม่ธรรมดาก็ไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็เลี้ยงบอลสำเร็จเนี่ยสามสิบหก ครั้ง ก็อยู่ในเกณฑ์ไม่ได้เยอะอยู่แล้วด้วยสไตล์การเล่นมิดฟิลด์ตัวรับนะทุกคนนะ แล้วก็ซีซั่นที่แล้วเนี่ยเอเลียตเนี่ยมีแอสซิสต์หกครั้งนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จในการจ่ายบอลยาวเนี่ยสี่สิบห้า ครั้ง ความแม่นยำในการออกบอลอะกองกลางไม่ใช่ตัวรับเนี่ยการออกบอลต้องแม่นยำแน่นอนอย่างเอเลียต แอนเดอร์สันเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรนะครับ จากคุณสมบัติประมาณนี้เนาะดังนั้นเนี่ยถ้าเราดูภาพรวมๆเนี่ยถือว่าเกมรับก็อยู่ประมาณกลางๆ ไม่ได้ดีโดดอะไร แต่ว่ามันจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการครองบอลที่ดีเสียบอลยากนะครับ แล้วก็แอสซิสต์มีด้วยนะเออไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็ตัวของการ cross บอลเอยหรือว่าหรือว่าความแม่นยำในการจ่ายบอลสูงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าโอเค นี่คือซีซั่นที่แล้ว ไปเร็วๆ มาดูซีซั่นปัจจุบันนะที่เตะกันปัจจุบันเนี่ยเอเลียต แอนเดอร์สันเนี่ยความแม่นยำในการจ่ายบอลตอนนี้ตอนแรก แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซีซั่นก่อน ตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบหก เกือบ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะทุกคนนะ แล้วก็เราลองไปดูตรงเรื่องของการเลี้ยงบอลสำเร็จนะครับ เลี้ยงบอลสำเร็จอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็เข้าใจได้ถึงตำแหน่งที่เขาเล่นนะครับ แล้วก็ถ้าเรามาดูเรื่องของการเอาชนะเวลาเล่นเกมป้องกันนะ ก็ชนะการดวลอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับซีซั่นที่แล้วนะ แล้วก็ลูกกลางอากาศเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่าซีซั่นที่แล้ว แต่ด้วยความที่จำนวนนัดมันไม่ได้เยอะนะครับ แล้วก็ใบเหลืองโดนไปแล้ว สอง ใบนั่นเองอะ stat ประมาณนี้ แต่ว่าทีนี้เรามาคุยกันถึง character กันดีกว่า เอเลียต แอนเดอร์สันเนี่ยทุกคนยอมรับกันตามตรงว่าเขาคือกองกลางคนสำคัญที่สุดของ Nottingham Forest ไม่ว่าจะเป็นโค้ชคนไหนก็ตาม ก่อนหน้านี้เป็นนูโน่ใช่ไหมก่อนแล้วก็กลายมาเป็นอังเก้ปอสเตโกกูตอนนี้เป็นชอนไดเอเลียต แอนเดอร์สันคือผู้เล่นกองกลางที่สำคัญที่สุด สไตล์การเล่นของเอเลียต แอนเดอร์สันที่มันถูกห้อมล้อมด้วยผู้เล่น Nottingham Forest มันคือการฝากบอลไว้ที่เอเลียต แอนเดอร์สันเป็นส่วนใหญ่ เวลาขึ้นเกมจากหลังแอนเดอร์สันต้องเป็นคนไปรับบอลมา เอาง่ายๆ แล้วก็พาบอลขึ้นไปข้างหน้า เวลาบอลมันตื้อๆ เวลาถอยกลับมาเอเลียต แอนเดอร์สันก็จะเป็นคนรับบอลดังนั้นเนี่ยเอเลียต แอนเดอร์สันจะมีความคล้ายกับบรูโน่ ฟร์นันเดสในตำแหน่งมิดฟิลด์ให้เข้าใจภาพอย่างนี้ ก็คือเป็นคนที่ชอบเล่นกับบอลนะครับ แล้วก็เป็นคนที่พาบอลไปข้างหน้าได้ จ่ายบอล killer pass ได้ เอเลียตเนี่ยจะมีความ คล้ายกับบรูโน่แต่เอเลียตดันเล่นเกมรับได้ดีกว่าบรูโน่งงปะ คือเขาเนี่ยชอบรับบอลเขาชอบจ่ายบอลออกบอลสั้นออกบอลยาว แล้วก็เล่นเกมรับได้ดีกว่าบรูโน่แต่ถ้าพูดถึงการเล่นเกมรุกเขาคงสู้บรูโน่ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจ่าย killer pass หรือว่าการเอาตัวรอดในพื้นที่แคบๆ ด้วยสรีระเขาที่ร่างกายดูไม่ได้ปราดเปรียวเท่าไหร่แต่ว่าเป็นคนที่ใหญ่แต่ว่าคล่องนะ แต่ว่าไม่ได้ปราดเปรียวแบบฟูดฟาสอะไรแบบนั้นนะครับ แต่พอเราเอามาเทียบกับคาเซมิโร่เนี่ยเราก็จะเห็นว่าอย่างแรกล่ะเอเลียนเนี่ยอาจจะเล่นเกมรับแบบ tackle ตัดเกมอะไรแบบนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่เท่าคาเซมิโร่ใน part ของเกมรับ แต่ ผมคิดว่าเรื่องพลังงานในการเล่นเกมรับยังไงก็สูงกว่าคาเซมิโร่อยู่แล้วด้วยอายุอานามถูกปะแต่พอเราไปพูดถึงแดนรุกเอออันนี้ก็พูดได้ว่าเอเลียตเนี่ยสามารถเคลื่อนเกมได้ดีกว่าคาเซมิโร่อันนี้ไม่ได้นับคลาสฟุตบอลโอเคไหมเราแค่นับว่าถ้ามันเป็นการเคลื่อนเกมเป็นการไปรับบอลออกบอลเนี่ยผมคิดว่าเอเลียตเนี่ยจะสามารถทำเรื่องนี้ได้เข้มข้นมากกว่าคาเซมิโร่ดังนั้นถ้าเราดูเรื่อง character จากคาร์ลฟอเรสแล้วก็ดูวิธีการเล่นของเอเลียตเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีความคล้ายทั้งบรูโน่ เฟร์นันเดสในการเล่นเกมรุกและมีความคล้ายกับคาเซมิโร่ในการเล่นเกมรับคือเล่นเกมรับได้ ดีกว่าบรูโน่แต่ว่าเล่นเกมรุกได้ดีกว่าคาเซมิโร่อะพอเข้าใจไหมเกมรับดีกว่าบรูโน่ส่วนเกมรุกดีกว่าคาเซมิโร่ซึ่งถามว่าเอเลียตเนี่ยเป็นยังไงดีพอไหมในการยืนคู่กับบรูโน่เอากันตามตรงอย่างที่ผมบอกผมอยากจะแชร์ให้มันเป็นปัจจุบันที่สุดดังนั้นเนี่ยมิดฟิลด์เนี่ยรูเบน อโมริมกับแมนยูเนี่ยก็คงจะไม่ได้ดึงมิดฟิลด์แล้วเปลี่ยนทั้งแผงเลยถูกปะสองคนเนี่ยผมว่ายังไงซะเนี่ยถ้าบรูโน่เขาทำผลงานได้ดีจบจากบอลโลกมาใช่ไหมผมก็ยังคงคิดลึกๆว่าเขาก็อาจจะยังไม่อำลาอาจจะอยู่อีกสักปีนึงช่วยประคองน้องๆอะไรแบบนี้หรือจะโยกย้ายเลยก็ตามแต่ผมคิดว่า คนที่มันจะต้องมาก่อนแล้วก็ควรจะต้องเสริมก่อนอ่ะมันไม่ใช่เสริมทั้งคู่แต่มันควรจะต้องเสริมฝั่งคาเซมิโร่ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นเอเลียต แอนเดอร์สันเข้ามาก็จะได้ทั้งการครอบครองบอลและเล่นเกมรับแต่เกมรับก็อาจจะไม่ได้ตัดเกมแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่มันจะได้ของแถมมาเป็นการขึ้นเกมแล้วก็การขึ้นไปเล่นเกมรุกเนาะแล้วก็มีจังหวะในการแบบพาตัวเองไปในพื้นที่สุดท้ายจังหวะยิงไกลจากแถวสองเราก็จะได้เห็นภาพนี้มากขึ้นดังนั้นถ้าเอาโดยสรุปแบบรวดเร็วเลยนะทุกคนเอเลียต แอนเดอร์สันเนี่ยดีพอกับการมาเป็นกองกลางสมัยใหม่ยุคใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไหมคำตอบของผมหลังจากที่เราวิเคราะห์สถิติมาทั้งหมดแล้วก็ character ของเอเลียต แอนเดอร์สันรวมถึงสไตล์การเล่นของแมนยูที่ผมพูดไปผมก็บอกทุกคนว่าคุณสมบัติของเอเลียต แอนเดอร์สันดีพอนะครับดีพอกับการเป็นกองกลางแห่งอนาคตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือการที่เอเลียต แอนเดอร์สันเนี่ยเขาสามารถเล่นรับได้สมมติเต็มสิบเล่นรับได้แปดเล่นรุกได้แปดมันเท่ากันเลยไม่ว่าเขาจะเล่นรุกหรือรับดังนั้นเนี่ยการที่จะมีมิดฟิลด์คู่เขาเนี่ยถ้าในอนาคตมันไม่ใช่บรูโน่เนี่ย ถ้าคู่เขาดันเล่นเกมรับแปดเกมรุกแปดเหมือนกันมันก็จะ smooth มากมันจะเป็นเกิดสิ่งที่เรียกว่าสมดุลคือสองคนนี้ใครจะลงใครจะขึ้นได้หมดเลยถูกปะแสดงว่าถ้าเราดูลักษณะของของ character ของมิดฟิลด์ที่มันควรจะต้องมีความยืดหยุ่นสูงเนี่ยผมว่าเอเอสันตอบโจทย์เรื่องนี้เนาะซึ่งปัญหาที่ที่ที่เรามีปัญหากันอยู่สถานการณ์ณปัจจุบันของคาเซมิโร่คือเรื่องพลังงานเนี่ย อันนี้ไม่ต้องห่วงเอเลียต แอนเดอร์สันตอบโจทย์อย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับวิ่งไม่มีหมดวิ่งแบบ วิ่งตลอดเวลาทุกคนดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้ผ่านแน่นอน ถ้า ถ้าเท่าที่ผมแบบวิเคราะห์มาเนี่ยผมคิดว่าก็ดีพอนะแต่ทีนี้เนี่ยผมคงไม่ได้มานั่งวิเคราะห์กันอย่างต่อต่อแบบลงรายละเอียดแล้วว่าเฮ้ยแล้วแล้วแมนยูจะเอาเงินมาจากไหนในการซื้ออะไรต่างๆนะอันนี้ไว้ตอนที่มันปิดตลาดจริงๆแล้วหรือว่ามันมีข่าวที่มันประโคมมาหนักๆเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันใหม่แต่วันนี้ผมเปิดซีรีส์นี้ด้วยเอเลียต แอนเดอร์สันก่อนนะครับทีนี้สุดท้ายถ้าถามมุมมองผมผมรู้สึกว่าเอเลียต แอนเดอร์สันเนี่ยถ้าเข้ามาแล้วเล่นคู่กับบรูโน่ก่อนที่จะหาตัวแทนบรูโน่ในอนาคตถามว่าดีไหมผมบอกตามตรงนี้เลยนะว่าเอเลียตมาเนี่ยผมคิดว่าคาเซมิโร่ก็ยังไม่ต้องย้ายก็ได้ คาเซมิโร่เนี่ยคุยสัญญากันใหม่กับแมนยูแล้วขอลดค่าเหนื่อยลงมาแล้วคาเซมิโร่มาเป็นอะไหล่ให้นึกออกปะมาเป็นอะไหล่ให้กับเอเลียต แอนเดอร์สันแล้วก็ค่อยสลับกันลงผมว่าแบบนี้มันจะได้ความ smooth แมนยูอาจจะไม่ต้องถลุงเงินแบบเป็นบ้าเป็นหลังค่อยๆเติมค่อยๆเสริม ผมว่าเอเลียตเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้ยกตัวอย่างถ้าเป็นเอเลียตหมายความว่าเอเลียตสามารถเล่นตรงบรูโน่ได้บรูโน่อาจโยกขึ้นไปข้างบนก็ได้ ต้องเรียกได้ว่าเอเลียต แอนเดอร์สันคือความสารพัดประโยชน์ดีกว่าคือเขาสามารถแทนทั้งบรูโน่และแทนทั้งคาเซมิโร่ได้ผมก็เลยมองว่าถ้าอนาคตเรามีผู้เล่น character แบบนี้แมนยูจะยืดหยุ่นในเรื่องแท็กติกแล้วก็มีมิติในการเล่นเนี่ยหลากหลายพอสมควรดังนั้นก็ลองให้คะแนนกันดูนะทุกคนนะว่าเอเลียต แอนเดอร์สันเนี่ยดีพอกับการเป็นกองกลางยุคใหม่ของยูไนเต็ดหรือเปล่านะครับผมโยนซีรีส์แรกหรือว่าโยนคนแรกมาให้แล้วนั่นคือเอเลียต แอนเดอร์สันแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะมีประมาณ สองถึงสาม คลิปนะที่จะเป็นเรื่องนี้แหละตัวแทนของคาเซมิโร่ผมว่าทุกคนเดาไม่ยากหรอกว่าเป็นใครแต่ว่าเนื้อหาในคลิปต่างหากที่มันจะมีความซับซ้อนแล้วก็มีความสนุกอยู่ในนั้นเพราะว่าพอเราหยิบสถิติมาดูมาพูดมาคุยกันมันจะเห็นว่าเฮ้ย character ของนักเตะคนนี้เนี่ยมันดีพอต่อปัจจุบันของยูไนเต็ดและอนาคตหรือเปล่า คือต้องชื่นชมว่าก่อนหน้านี้แมนยูเสริมตัวมาเนี่ยเริ่มจะแบบเริ่มจะไม่ขาดทุนแล้วนึกออกไหมไม่ว่าจะดึงเชสโก้มาเอ็มโบโมคุนย่าและแม่นเนี่ยเหมือนซื้อมาแล้วได้ใช้ซื้อมาแล้วแบบเออคุ้มเงินทุกบาททุกสตางค์อะไรก็ว่าไปอาจจะมีแพทริกดอกูที่ตอนนี้ยังขาดทุนอยู่ก็ต้องมารอดูว่าเขาจะยกระดับตัวเองได้ไหมดังนั้นเนี่ยการที่เรามาคุยถึงเรื่องผู้เล่นกองกลางเนี่ยเราก็คงไม่ได้อยากซื้อผู้เล่นมาแล้วมันขาดทุนเราคงจะต้องหาผลประโยชน์อะไรจากผู้เล่นดังนั้นในเอเลียเนี่ยผมมองว่าด้วยความที่เขาค่อนข้างยืดหยุ่นมันก็อาจจะเป็นประโยชน์กับยูไนเต็ดได้แล้วก็เอเลียนเนี่ยเขาเล่น ตัวข้างเขาก็เล่นได้ดังนั้นความยืดหยุ่นตรงนี้เขามีนะครับผมก็เลยคิดว่าความคุ้มค่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีในการที่ยูไนเต็ดกำลังจะลงทุนเช่นเดียวกันนะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ไม่ไม่นานจนเกินไปแล้วก็ไม่เร็วจนเกินไปทุกคนน่าจะได้เนื้อหาที่มัน เข้มที่สุดเข้มข้นสุดๆแล้วครับ ก็หวังว่าจะได้ไอเดียอะไรไปพิจารณาต่อนะ เพราะซีรีส์นี้ไม่จบนี่คือเริ่ม episode แรกเอเลียต แอนเดอร์สันเดี๋ยวรอ episode สอง episode สามที่ทุกคนน่าจะเดากันได้อยู่แล้วนะครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเอเลียต แอนเดอร์สันอยากได้มากแค่ไหนแล้วเพราะอะไรหรือมีใครที่อยากได้มากกว่านี้ลองคอมเมนต์ในคลิปนี้มาได้นะ แต่เหมือนที่ผมบอกเดี๋ยวยังมี สองสาม คลิป ทุกคนก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ โอเค เนื้อหาของคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนก็เดี๋ยวเราก็รอแมนยูเตะนะ Monday Night นะครับ แล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์นี้พรีเมียร์ลีกก็จะกลับมาเตะแล้ว แล้วก็หลังจากนี้จะมีเนี่ยทุกคนคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีประมาณ สาม ตอนติดตามกันได้ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะ เหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้ารู้สึกโอเค ใครเป็นเพื่อนใหม่ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ คอมเมนต์พูดคุยกับผมได้ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ผมตอบทุกคอมเมนต์แน่นอน ถ้าผมแบบไม่หลงไม่ลืมนะ ผมตอบหมดแน่นอนนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมาก ช่วงนี้ก็ช่วงอากาศหนาวทุกคนนะที่ไหนหนาวกันแล้วบ้างนะครับที่ผมอยู่เนี่ยหนาวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนี่ยไข้หวัดถามหาง่ายๆเลยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะครับ แล้วก็ดูแลตัวเอง แล้วก็ดูแลคนที่ทุกคนรักด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้โดนัทจากช่องแตะลอดขาขอลาไปก่อน สวัสดีครับ